แต่ทรงมันคล้ายกับลำไยนะ โอ้ มันเป็นสีส้มๆแบบนี้เนาะ
ส้มโอ
เขากำลังเก็บกันอยู่นะทุกคน
ไม่ยังเพลงยังอ่ะใส่เสื้อปุ๋ยแถมมา ใส่เสื้อปุ๋ยแถม
มาขอบนโข
ให้ใส่เสื้อปุ๋ยแถมมาน้องล่ะ
โอ้โหช่วยกันเด็ดนะ ลำไยเหรอ มันคืออะไรครับบ่าต้อย
คอลูกคอลูกคอ
ลูกคอ อ๋อ โอ้โห
สาว
แซ่บบ่สาว ปลาคอเนี่ย ทำไมแซ่บก็คงไม่มาเอาหรอกเนาะ ไม่น่าถามเลยพี่นี่โง่จังอะไรแบบนี้น้องคิดในใจ
สาวบ้านใดนี่นะ ฮะ
กัดต่อ
บ่ ใจบ่ฮอดใจ
อ๋อ
บ่เคยไปไกลบ่ ไปต่อพุ่นบ่หรือว่ากลางงานเข้าไปต่อพุ่น โอ้ไกลบ้านเยืองขึ้นไปพุ่นไกลบ้านเยืองเนาะ
โอ้เราจะมีโอกาสได้ไปเยือนบ้านน้องบ่เนาะโอ้ วันนี้กะมาเอากันประมาณสักสองตันนะครับกลับบ้านนะ แบกข้ามน้ำแม้นั้นไม่คุ้มครับไกลเกิน
ตั้งใจมาบ่คอนี่บ่นี่นะ มาลิ้นน้ำผู้บ่าวเรามากินมาคอเลย
อ๋อ อือหือ
น้องคนลาวคุณบอกผู้บ่าวเนาะ
อยู่แรงอยู่แรงยังไง
โอ้ ออกกล้องสำเร็จนี่นะ <laughs> โอ้ ว้าวหรือมาลิ้นน้ำผู้บ่าว
รอน้อง สาวโบกมือให้ไอ้หน่อย โบกมือให้หน่อยบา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 ยเฮ้
ชื่อชื่ออย่างนี้นะ
เออชื่อชื่ออย่างอ่ะ
เอาถามชื่อก่อนทีละคน
ชื่อชื่ออย่าง
ซื้อต้า
ต้าแล้วเจ้าชื่ออย่างเนี่ย ชื่อชื่ออะไรครับ
ชื่อโน่ ชื่อโน่
โน
โน กินอะไรทำไมงามขนาดนี้
ใส่เสื้อปุยแถมมา
ใส่เสื้อปุ๋ย
เพลงอย่าง
<laughs> อะไร
เพลงอย่างวะใส่เสื้อปุยแถมมา
น้องโน น้องอะไรแล้วนะ แหมลืมผมความจำสั้นชื่อชื่ออย่างแล้วนะเจ้าชื่ออย่างแล้วนะ ต้าเออน้องต้า
โอ้ยแกให้เห็นหน้าเลยดูน้องเลย
คงงามคนสวยเขาก็ต้องแบบนี้เนาะมันธรรมดาเนาะ
ไอ้ละเมื่อยก้มเลยนี่ เอ๊ะ
นี่จะเมากี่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 กิโลแล้วหลายวันนี้ หมดต้นเลยบ่
เอาหมดเลย
ต้องถามคนคนขึ้นก่อนเนาะ
โอ้ยผู้สาวอยากได้อะไรเพิ่นก็ขึ้นแล้วผมว่าเนาะ
เออ
บ่คัดดอก
มาเนาะนำ
เนาะ
มาเนาะนำ
อ๋อบ่ เออโอ้อันเพิ่นมาเล่นน้ำเอื้อยเพิ่นบ่นี่นะ
โอ้เฮ็ดตากคือนี่เนาะ
น้องน้องต้าบ่น้อง
น้องต้า
น้องต้า
น้องโน
น้องโน
โอเค พี่จะจำชื่อไว้
ไอ้น้องน้องต้าเพิ่นมาขอ
นี่ครับทีมงาน
เพิ่นมาเล่นเถียงหน้าเอ้ยเพิ่น
บักขอ โอ้โห น่าจะแซ่บเนาะ
เฮาก็ตามไทยหน้าเพิ่นน่ะก็บ่เห็นจักเทื่อ ฮะ มาแต่ ตะแกะ โอ้นี่มาแต่กรุงเทพ
มากินบักขอ
มาขอ
มากินปิ้งปลา สาว นี่
ตัวตื่นมาจ้า
โอ้ยเสียอายนะ
เติมมาอยู่เติมเติม
อ่ะ
เติมไม่เงินตัวละหัน
บ่มีแจ่วเนาะส้มแล้ว
อ๋อ มันต้องกินกับแจ่วเนาะแม้มันส้มไปเนาะ
อืมมันอยู่แจ่ว
แต่นี่ก็อร่อยนะ เอาแบบเอาไปตำเนาะ
แจ่วน้ำปลา
เอาไปตำแบบใส่พริกใส่เกลือเนาะ
เอาไปชั่ว
แต่เกี่ยว
อืม
แม่นเหรอ
เอาแล้วตัวละ
จะเอามากินบ้านเพิ่นบ่นี่
น้องเป็นภูไทยเปล่า เป็นเป็นภูไทยเนาะอ๋อไม่ใช่ เป็นลาวปกติเลย
ผู้ไทย
เอาเป็นภูไทย
ผู้ไทย
อ๋อ
ผู้ไทย
สาวผู้ไทย
สาวภูไทยเนาะ
กิเลอร์ไปกิเลอร์
แม่น
อ๋อ
สาวผู้ไทย คนคนละผู้ไทยกับอ่าหนองบก
คนละภูไทยกัน
หนองบกกับผู้ไทยอีกทางนึงอีก
อืม
ผู้ไทยอยู่แต่ว่าบ่คือกันนะ
อืม
เนาะ ผู้ไทยก็หลายผู้ไทย
อายุเท่าใดแล้วเนี่ยน้องน้องต้า
อายุสิบหก
สิบหกแล้วน้องนัว
สิบ
สิบเจ็ดอ๋อ
ตาสิบหกน้องโนสิบเจ็ด หมู่กันบ่หรือพี่น้องกันนะ
มีกัน
เป็นหมู่กัน
หมู่กัน อืม
อืมมา
กินอะไรถึงได้งาม อ๋อ
มามาขอ
มาขอ
กินมาขอนี่แหละ
อืม โอเค ขอบใจเด้อที่ให้ไอ้ถ่าย ไอ้ขอเอาไปลงเพจให้ เอฟ ซี ได้ติดตามความงามของสาวผู้ไทยบ้านเจ้านะ
งามเลยบ่เห็นฮอดหน้าเลย
นี่ เฮ้ยงามงามงาม
ก้มหน้าอยู่
เห็นแค่ติ่งหูเขาก็รู้ว่างามแล้ว เออ เอ้ขอบใจเด้อไอ้โอ้ อันนี้ก็บ้านเดียวกันหมดเลยอ๋อ
วันเดียวกัน
คนบ้านเดียวกัน
จะบ่เอาบ่
มันปอกยากเหรอ ปอกปอกยากเหรอ
มันเปรี้ยวถ้าไม่มีแจ่วนะ
ส้มเปล่า
หวานตาฮิบเลย
เดี๋ยวปอกปอกปอกให้ไอ้สักสักสักแก่นเดี๋ยวสักลูกหนึ่งอยากชิมดู ครั้งแรกนะครับ ผมก็ไม่เคยกินนะปลาขอไม่รู้คือยังไง แต่ทรงมันคล้ายกับลำไยนะ โอ้ มันเป็นสีส้มๆแบบนี้เนาะ
เปรี้ยวๆ ส้มเนาะ มีแจ่ว
อื้อหือ
อ่าขอบใจเนาะขอบใจ
ถ้าถ้าขาดถ้าขาดบางนาวนะเอานี้ไปใส่ได้เลย บ๊ายบายขอบใจหลายน้องครับ
ไปเนาะไป
บ๊ายบายน้องโน
น้องต้าน้องต้าน้องโน บ๊ายบาย